คำไทยแท้ไปแล้วเข้าสู่คำภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษชวา โอเคค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ภาษาอังกฤษและชวามาลายูนะคะใน EP ที่ 15 นะคะ EP ที่ 15 นะคะของเราก็คือภาษาอังกฤษและชวามาลายู ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทย 7 นาทีกับคุณครูพรพิมลนะคะ คุณพรพิมลขอฝากช่องด้านบน และนักเรียนไปติดตามให้ครูด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวครูจะน้อยใจแหละ โอเค ไปเรียนภาษาอังกฤษและชวามาลายูกันเลย สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารัก วันนี้เรามาเรียนกันในวันพุธ ภาษาต่างประเทศ EP ที่ 3 นะคะมาดูนะคะว่าเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษและภาษาชวามาลายูใช่ไหมครั้งก่อนหน้านั้นเราเรียนภาษาจีนกับภาษาเขมรไปแล้วโอเคค่ะนักเรียนขาไปเริ่มเรียนเลยดีกว่าไม่รอแล้วนะคะขี้เกียจรอนะคะ นะคะ ภาษาอังกฤษในภาษาไทยก่อนนะคะเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะภาษาอังกฤษกับชวาใช่ไหมเรามาเริ่มที่ภาษาอังกฤษดีกว่านะคะ I am พรนิมนต์ทองสุทธินะคะโอเคไม่เกี่ยวเลย <laughs> นะคะภาษาอังกฤษเข้ามาในภาษาไทยได้ไงภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียนนะคะมีความนิยมเพื่อใช้ในการสื่อสารมากที่สุดในโลกใช่ค่ะแน่นอนเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะนอกเหนือจากในประวัติศาสตร์ใช่ไหมประเทศอังกฤษก็คือประเทศหนึ่งที่มีอาณานิคมเยอะมากๆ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 นะคะเพราะว่ายุคสำรวจทางทะเลจบไปใช่ไหมก็มีการยุคล่าอาณานิคมนะคะประเภทรอบๆเนี่ยไปหมดเลยก็คือเป็นอาณานิคมของอังกฤษทำให้ประเทศอังกฤษเนี่ยบังคับให้ประเทศอาณานิคมนั้นใช้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ทำให้มีคนใช้ภาษาอังกฤษมากที่สุดในโลกนะคะอเมริกาก็ยังต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยเห็นไหมนะคะคำยืมในภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามาในภาษาไทยเนี่ย ในส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในวงการศึกษาไม่ค่อยนะแล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะเห็นไหมเทคโนโลยีคุณครูเขียนผิดนะคะคุณครูเขียนเทคโนโลยีนะคะนักเรียนสังเกตคำผิดดูนะคะการเมืองการบันเทิงต่างๆนะคะก็จะเป็นส่วนมากนะคำศัพท์ที่เอามาจากภาษาอังกฤษจะเป็นพวกวิวัฒนาการทางทันสมัยในภาษาอังกฤษนะมาดูนะคะต่อไป ยืม ภาษาอังกฤษเนี่ยยืมมาทั้งหมด3แบบยืมภาษาไทยมาเนี่ยเรายืมภาษาอังกฤษมาทั้งหมด3แบบนะยืมมาแบบไหนบ้าง อย่างแรกเลยที่เรายืมเข้ามาเนี่ยก็คือลักษณะของการทับศัพท์ การทับศัพท์เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเราถอดถ่ายตัวอักษรและก็ถ่ายเสียงของภาษาอังกฤษมาเลยนะคะแล้วก็ในประเทศไทยที่เรายืมเขาเข้ามาเนี่ยส่วนมากเป็นคำทับศัพท์ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นการบัญญัติศัพท์เนี่ยก็คือการบัญญัติให้มันเหมือนกับหาคำมาในภาษาไทยมาบัญญัติให้เป็นคำแปลในภาษาอังกฤษ แต่ เข้าใจง่ายสุดนะคุณครูว่าน่าจะเป็นคำทับศัพท์มาดูนะคะว่าทับศัพท์ยังไง ภาษาอังกฤษยังไงภาษาไทยอย่างนั้นเลย เช่น เกม เห็นไหมคะ เกม นะคะคำทับศัพท์ก็คือ เกม ทับศัพท์มากอเอมเกม เห็นไหมคะ ต่อไปกราฟคำทับศัพท์ก็กรอ for กราฟการ์ตูนคำทับศัพท์ที่ได้มาก็คือการ์ตูนเลยตรงตัวเลย ภาษาอังกฤษว่าการ์ตูน ภาษาไทยก็ว่าการ์ตูนนะคะคลินิก ภาษาอังกฤษบอกคลินิก ภาษาไทยก็บอกว่าคลินิกเหมือนกัน ต่อไปโควต้า ภาษาไทยว่า โควต้า ภาษาอังกฤษก็โควต้าเหมือนกัน เห็นไหมแต่เขียนโควต้าแบบไม่มีไม้โทเห็นไหมคะนักเรียนคะส่วนมากคำภาษาอังกฤษไม่เหมือนภาษาจีนนะ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะมี วรรณยุกต์ตรี วรรณยุกต์จัตวา วรรณยุกต์โทแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนมากเขาจะตัดออกเป็นแค่เสียง เพราะในภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์นะนี่ความรู้นะคะไดโนเสาร์ก็เป็นไดโนเสาร์เลยเห็นไหมคะคำว่าเทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยีขึ้นมาเลยเทคโนโลยีนั่นแหละนะคะ <laughs> คุณครูพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะอ่ะมาดูต่อนะคะ ยืมแบบแรกเป็นยืมแบบทับศัพท์ใช่ไหมยืมแบบที่สองเป็นยืมแบบบัญญัติศัพท์อันนี้ทันสมัยไฮโซก็เก๋โดยราชบัณฑิตของเราเนี่ยแหละนะคะ เราก็ยืมเอาคำศัพท์ของเขามาแล้วสร้างใหม่เป็นภาษาไทยเป็นไงเลิศปะนะคะ สร้างใหม่ยังไงเอาไปดูนี่อย่างที่บอกเลยราชบัณฑิตเป็นผู้สร้างขึ้นมาราชบัณฑิตนี่สุดยอดจริง รวมคนเก่งหัวสมองเทพกะทิเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ มาดู อย่างเช่นนะคะครูยกตัวอย่างไม่กี่คำนะ เช่นคำว่า airport ที่แปลว่าสนามบินใช่ไหมก็มาบัญญัติว่าสนามบินในประเทศไทย เพราะประเทศไทยจริงๆไม่มีสนามบินนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า science นะคะ science คำว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเห็นไหม คำว่าวิทยาศาสตร์ไม่มีในภาษาไทยไงก็เลยต้องหาบัญญัติศัพท์ขึ้นมา telephone นะคะเห็นไหมคะ telephone นะคะก็แปลว่าโทรศัพท์ เห็นไหมนะคะ reform ก็คือปฏิรูป เราไม่มีคำเหล่านี้ในภาษาไทย นะคะแต่มีคำบางคำเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์เห็นไหมเราก็มาบัญญัติศัพท์ใหม่นะแต่ไม่ค่อยมีใครใช้เลยเราชอบใช้คำว่าคอมพิวเตอร์มากกว่าก็คือคณิตกรนะบัญญัติศัพท์เป็นคณิตกรนะแต่เราไม่ใช้หรอกเธอไปซื้อคณิตกรเพื่อนเราหน่อยไม่มีใครพูดนะเขาจะพูดว่าไปซื้อคอมพิวเตอร์เนาะนักเรียนอ่ะต่อไปแบบที่3นะเรายืมมาแบบไหนอย่างแรกเรายืมมาแบบทับศัพท์เลยภาษาอังกฤษว่ายังไงฉันว่าแบบนั้นนะคะภาษาไทยเรายืมมาแบบที่2คือแบบไหนคะลูกแบบบัญญัติศัพท์นะ เอาภาษาอังกฤษมาแล้วฉันมาบัญญัติศัพท์เองในภาษาไทยนะคะ ยืมแบบที่ 3 ก็คือการแปลศัพท์ นะคะ แปลจากภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยตรงๆเลยอ่ะเช่นตัวอย่างคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด blackboard โทษ blackboard black แปลว่าดำบอร์ดแปลว่ากระดาน แปลออกมาเป็นกระดานดำจบเลิกนะคะ enjoy แปลว่าสนุกนะคะ handbook hand แปลว่ามือ book แปลว่าหนังสือคู่มือ แปลออกมาแบบตรงๆเลยค่ะนักเรียนค่ะ ไม่มีความยากง่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ schools โรงเรียน นะคะ แล้วสุดท้าย short story short แปลว่าสั้น story แปลว่าเรื่องราว ย่อออกมาแบบตรงเป๊ะเลยนักเรียนค่ะ เรื่องสั้นจบเลิกพอ 3 แบบอย่างที่บอกเลย แบบที่ 1 การทับศัพท์ แบบที่ 2 การบัญญัติศัพท์ขึ้นมาโดยราชบัณฑิต และ 3 การแปลอักษรหรือแปลศัพท์ออกมาเป็นภาษาไทยเลยนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างภาษาอังกฤษดีกว่า ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ กราฟการ์ตูน กิฟกูโค้ด กัปตัน แก๊ส กุ๊กเกียร์ แก๊ง แกลลอน คริสต์มาส ไดโม ไดโนเสาร์ ครีมคอรีน คอนกรีต คลินิก คอนเสิร์ต คอมพิวเตอร์ คุกกี้ เคเบิล เครดิต แคปซูล เคาน์เตอร์ แคลอรี่ โควต้า ช็อก ช็อกโกแลต เช็ค เชิ้ต เชียร์ โชว์ ซีเมนต์ เซล ไซเรน ดีเซล ดอลลาร์ depression สเตน ทอนซิล เทอม แท็กซี่ แท็กเตอร์ นิโคติน ฟาร์ม ฟิสิกส์ มอเตอร์ มัมมี่ มาเลเซีย โมเลกุล และไมล์พวกนี้มันแค่ตัวอย่างนะนักเรียนคะ example ตัวอย่างนะ จริงๆ ภาษาอังกฤษที่เราเอาเข้ามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยมีมากมายมหาศาลอมรพิมานอวตารสถิตมากๆนะคะ ถ้าใครอยากทราบไปเปิดพจนานุกรมดู อย่างที่ครูบอกนะคะ แล้วเข้าไปที่แอป Royal Society ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขึ้น สมมุติเธอหาคำว่า diesel นะคะดีเซลคือตุ๊ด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 วงเล็บด้านหลังออ่างจุดนั่นหมายถึงเขามาจากภาษาอังกฤษค่ะนักเรียนคะโอเคสำหรับวันนี้เรามาต่อกันที่ภาษาชวามาลายู ตอนแรกคุณครูจะบอกว่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนไม่ใช่ ยังไม่จบนะคะ เนื้อหาเยอะนักเรียนกรุณาตั้งใจเรียนด้วยนะคะ จดไม่จดอันนี้ไม่รู้แล้วแต่คนครูไม่บังคับแล้วกันจดไม่จด ใครอยากขยันใครเก่งใครอยากจำได้ใครอยากสอบได้คะแนนเยอะก็จดนะคะ โอเค ชวามาลายูเอานำเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรไปเรียนเลย อ่ะก่อนอื่นนั้นต้องรู้ก่อนนะ ทางภาคใต้ของไทยเนี่ยพวก3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรพวกนี้ติดกับมาเลเซียใช่ไหมชวามาลายูก็เป็น ภาษาในแถบนั้น ภาษาชวานะคะในปัจจุบันเราเรียกว่าอินโดนีเซียนะคะส่วนมากรับภาษาชวามาจากนวรรณคดีเรื่องสำคัญเลยนักเรียนต้องรู้จักแน่นอนเลยเรื่องอีเหนาแต่นักเรียนจะไม่เรียนตอนนี้นักเรียนจะได้เรียนตอนม.4 นะคะอีเหนาในสมัยนั้นเขาออกมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาเขาเรียกว่าดาหลังนะคะโอเคแล้วก็รัชกาล มี อีเหนาหลายเรื่องเลยนะแล้วก็มีตอนที่รัชกาลที่2เอามาทำใหม่เป็นบทละครเรื่องอีเหนา นะคะเป็นละครในด้วยนะคะใครงงอีกละครนอกละครในคืออะไรโอเคเอาไว้ก่อนเคลียร์บือเอาไว้เรียนในตอนสังทองเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะคะโอเคต่อมามาลายูหรือเราเรียกว่าภาษามาเลเซียนั่นแหละเข้ามาปะปนกับไทยเพราะว่ามีเขตติดต่อกับไทยใช่ไหมทางตอนใต้เนี่ยนะคะภาษามาเลเซียใช่ไหมคะเข้ามาติดต่อกับไทยก็ค้าขายวัฒนธรรมศาสนาวัฒนธรรมนะคะพูดวัฒนธรรม2รอบแล้วนะคะก็คือ อิสลามใช่ไหมคนภาคใต้เขานับถือศาสนาอิสลามก็คนมาเลเซียก็นับถือศาสนาอิสลามก็เลยนำเข้าภาษามาใช้ มาเป็นยังไงบ้างมาดูต่อนะคะ ส่วนใหญ่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชวามาลายูก็อย่างที่บอกเลยนักเรียนจะไม่ค่อยเจอในชีวิตจริงหรอกจะเจอแบบพวกภาคใต้จะไม่ค่อยเจอในบทวรรณคดีและบทประพันธ์เช่นกับพงกระจูดกะลาสีกะลุมพีกำยานกำปั่นนะคะคำพวกนี้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยคะกำยานกำปั่นเนี่ยนะคะกำยานเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกของอยุธยาด้วยนะถามว่าคุณรู้ได้ไงนักเรียนต้องหาความรู้ใส่ตัวเยอะนะคะเช่นกังงาง กะยางหงันแปลว่าสวรรค์อันเนี้ยในเรื่องอีเหนานะคะ มีคำว่าอะไรอีกทุเรียนบูดูปาเต๊ะมังคุดสลักสละสลาตันสลัดนะคะ ยะลาเบตงน้อยหนากริด กีดาหงันแปลว่ามหาดเล็กนะคะ กระบุหนิงดอกแก้วคู่มั่นนะคะอย่างเงี้ยตุงาง ตุดะตุงา <laughs> ตุนาหงันอย่างเงี้ยใช่ไหมเช่นนางบุษบาเป็นตุงาหงันกับอีเหนา นะคะยี่หวาคือดวงใจอสัญญาแดหวาแปลว่าเทวดาอย่างเงี้ยนะคะคำพวกนี้ก็จะเป็นแบบแนวลิเกลิเกหน่อยๆเนาะถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวม.4 นักเรียนรู้แน่นะคะมะงุมมะงาหลาอย่างเงี้ยนะคะนกยูงบุหลงบุหลันบุหลันคือดวงจันทร์นะเคยมีคนเอามาแต่งเป็นเพลงด้วยบุหลันลอยเลื่อนนะคะบุหงาดอกไม้บุหงาลำไปปาหนันดอกลำเจียกลำมนาก็เป็นกลองชนิดหนึ่งซาโบะผ้าห่มดาหงันสงครามนะคะ เรื่องราวพวกนี้ตอกตันหยงดอกพิกุล คำพวกนี้เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับภาษาชวามาลายูถ้านักเรียนอยากอ่านแบบชัดเจนให้นักเรียนกด pause หรือกดหยุดหรือกดอ่านย้อนมาดูได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูพมนก็คงยกตัวอย่างภาษาชวามาลายูแค่นี้ถ้ายกมากกว่านี้คุณครูต้อง ย้ายไปอยู่ประเทศมาเลเซียแล้วค่ะนักเรียนค่ะโอเค นะคะย้ายไปไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีสัญชาติมาเลเซียโอเคค่ะอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะวันนี้วันพุธแล้วพรุ่งนี้เราหยุดนะคะวันพฤหัสบดีสีส้มๆนะคะโอเคเจอกันใหม่วันศุกร์นะคะสุขสันต์วันศุกร์วันและวันหยุดวันแม่ไปไหว้แม่ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้คุณครูนนท์ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ